ดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องออมสินเองเนาะจ้าจากเมืองดันดีประเทศสกอตแลนด์เนาะจ้ามื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะ กับอากาศครึมๆนะจ๊ะมื้อนี้มีเรื่องเซอร์ไพรส์ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าหลังจากที่ออมสินไปสวนมานะจ๊ะพี่จอยเพิ่นฝากของมาให้จ้ามาเบิ่งเพิ่นเอาหยังมาฝากเฮาแน่เนาะจ้ะเนาะ
นี่มาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ โอ้อย่างดีเลยนะคะ ดูพี่จอยเพิ่นเอาอย่างมาฝากทุกคน อย่างดี อันนี้ก็จะเป็น ผักติ้วนะคะ อ่านี่ค่ะ ก็จะเป็นผักติ้ว ผักติ้วนะคะ อีกชนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวจะต้องเก็บไป
ออมสินเอามาให้ทุกคนมาเบิ่งไกลๆเนาะจ้ะเนาะนี่ก็คือผักติ้วฝรั่งเนาะจ้ะพี่จอยเพิ่นส่งมาให้เนาะจ้ะไปปลูกมื้ออื่นจ้ะเพราะว่ามื้อนี้ออมสินกลับมาจากสวนแล้วเนาะจ้ะเนาะ
ไปนี่พรุ่งนี้นะคะ โอ้ นี่ชะพูค่ะทุกคนชะพู ชะพูต้องปลูกเลยนะคะ มีดินอยู่นะคะ นี่ ได้มาแล้วนะคะปลูกนะคะ ตรงรากฝอย โอ้โหอะไรอีก หนังเยอะมากส่งมานะคะอันนี้ก็จะเป็นแป้งไต้หวันนะจ๊ะเพิ่นส่งมาให้เดี๋ยวจะปลูกนะ
ออมสินพาทุกคนมาเบิ่งไกลๆนะคะนี่ค่ะลักษณะแฟงไต้หวันเนาะจ้ะเพิ่นให้กินผลอ่อนนะจ๊ะผลแก่มันบ่ค่อยอร่อยนะเพิ่นว่าเพิ่นบอกออมสินแวงซั่น
แล้วชอบมีของแถมให้พี่น้อง <laughs> เออจินจูชายมาแล้ว อืมเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะไปเพาะนะคะทุกคนค่ะ ในอันนี้นะ เนี่ยค่ะ จินจูถ่ายนะทุกคน
ครั้งแรกนะคะที่ออมสินนะคะเห็นต้นจินจูฉ่ายเนาะจ้ะเนาะโอ้ยตื่นเต้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อเอาไปปลูก
อืม ผมใหม่เพราะว่าพรุ่งนี้จะต้องไปเอาไปปลูกอยู่ในสวนก่อนนะคะทุกคน ส่วนตรงนี้จะ อย่างน้อยเนาะเออข้าว ข้าวตอง นี่กับข้าวตองต้องเก็บไว้ก่อนนะคะ นี่ข้าวตอง นี่จะไปปลูกอยู่ในกรีนเฮาส์นะทุกคนค่ะ ปลูกในกรีนเฮาส์กับตัวนั้นก่อนก็เลยปิดไว้
ลักษณะหากมันก็จะประมาณนี้ล่ะเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกคือกันจ้ะพ่อพี่น้องโอ้ยข่อยมีผักหลายๆใบกินแล้วพ่อพี่น้องดีใจหลายๆพ่อพี่น้องเอ้ย
ได้แล้วนะคะพี่จอยขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะพี่จอย
หลังจากที่ได้ต้นใบต้นชะพูนะคะ ทุกคนค่ะออมสินกับฟ้ามาปลูกเลยจ้ะส่วนต้นจินจูชายนะคะ ต้นไหนข้าวตองนะคะแล้วก็ต้นติ้วฝรั่งนะคะออมสินนะคะจะไปปลูกอยู่สวนในวันพรุ่งนี้เนาะจ้ะเนาะ สำหรับแฟงแฟงไอ้ไต้หวันนี่ก็ต้องรอค่ะ อีกจักหน่อยค่อยค่อยค่อยเพาะเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเขาเกิดเร็วนะคะพ่อพี่น้อง มาเบิ่งพริกนะคะ ที่ออมสินแกล้งนางนะคะ บอกว่าบ่ได้รดน้ำมันบ่จ้ะพ่อพี่น้อง หลังจากที่นางเหี่ยวคักๆนะคะ ออมสินก็ใส่ปุ๋ยใส่น้ำมันบ่จ้ะมาเบิ่งค่ะหลังจากนั้นประมาณสองมื้อนะคะ เขียวตึมมาเลยจ้ะพ่อพี่น้อง ออมสินก็เด็ดยอดเลยนะคะ ทุกคนค่ะเขาก็จะเริ่มแตกนะคะเขาเรียกหยังนะแตกยอดข้างๆเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะลักษณะบักพริกที่ออมสินนะคะ แกล้งนางไปเรียบร้อยแล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่หยังให้น้ำปกติจะประมาณนี้แหละจ้ะเจริญเติบโตได้ดีมากๆนะคะ มาเบิ่งถั่วลันเตาของเฮาจ้ะเออเจริญเติบโตนะคะ ทุกคนค่ะมื้อนี้บ่มีหยังหลายจ้ะจะฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ